ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าโย
ป้าโย
โคราช
ค่ะ
โคราชเออ
ก็
ให้
เป็นผู้ที่ไปตามตัวเลขแนวทางของแม่แมวเนาะ
ค่ะ
ครับ
ที่ว่าเข้ามาสองงวดที่ว่าเข้ามาสองงวดที่ไปถ่ายทำ
สองงวดละสำหรับตัวเลขของแม่แมว
สองงวด
อ่า
ค่ะ
แม่แมวนี่ที่อยู่โคราชเนาะที่เคย
อยู่โคราช
ค่ะอยู่โคราช
มาหลักกิโลบ่อยๆ
ค่ะ
เออเพิ่น
อยู่ใกล้กันกับป้าโยเนาะ
อยู่ไกลกัน
ค่ะ
เพิ่นสิมาบ่ประโยนี่ละโคหลักกิโลนี่
ก็
เพิ่นสิ
ว่าเพิ่นเพิ่นว่าจะมาอยู่จ้ะ
เพิ่นสิมาหลักกิโลอยู่
ค่ะเพิ่นสิมามาหลักกิโลอยู่
อ๋อ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเอ้าป้าแมวช่วงเข้าทรงหรือว่าแนวใดที่ว่าเพิ่นขอที่ว่าเลขเพิ่นขอนี่เพิ่นขอกับไผ
เพิ่น อ๋อ เพิ่นเพิ่นเข้าทรงกุมารน้อยจ้ะ
อ๋อเขาส่ง
ขอ
เข้าทรงกุมารน้อย
กุมารหน่อย
ขอกับกุมารน้อย
ขอกับกุมารน้อย
อ๋อแล้วขอกับกุมารน้อยแล้วขอกับอิหยังอีกแหน่เพิ่น
ขอ ก็
ส่วน
ที่ว่าให้ให้เข้าตลอดนะ เข้าตั้งแต่ป้าโยไปตามก็สองงวดติดเนาะที่ป้าโยไปตามแล้วเพิ่นก็จะวงกลมให้
ครับ อืม
เม็ดเดียว ชุดเม็ดเดียวตัวเดียวน่ะ
อืม
ทีนี้มันเข้ามาสองงวดติด
ครับ
เอามาสองงวดงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
ให้มาแล้วงวดนี้กุมารน้องกุมารน้อยให้มา
โอ้
อืม
แล้ว
กุมารน้อย
น้องกุมารน้อยเพิ่นให้มาแล้ว
จ้ะ
แม่แมวโคราชเนาะ
ครับเรา
กุมาร
แล้วก็เขียนกุมารน้อย
สิเอาเลยบ่รึจั่งใดขอประโยเลยบ่
ก็ประยุไป
ถ้า
ได้ตัวเลขมาแล้วเนาะ
ครับ
ไปได้
เขาก็
จ้ะได้ตัวเลขมาแล้ว
ขอขอนำเลย
ขอ เออ เพิ่น
ไปโยไปขอ
เพิ่นได้ตัวใดให้น้อประโย กุมารน้อย
ที่ ค่อยๆบอกมาเขาสิได้จดทัน
นะที่ได้
อืม
อ่าเดี๋ยวอ่า
จดให้ FC เบิ่ง
เดี๋ยวค่ะ
อืมได้จดทันอ่ะ
จดให้ FC เนาะก็
ครับ
มีสามตัวนะจ๊ะสามตัวเจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่กุมารน้อย
เจ็ดศูนย์
เจ็ด
กุมาร
สี่
ศูนย์สี่แล้วก็แปดหนึ่งเจ็ดจ้ะแปดหนึ่งเจ็ด
น้อย เจ็ดศูนย์สี่
แปดหนึ่งเจ็ด
กับแปดหนึ่งเจ็ด
จ้ะแล้วก็มีสองตัวล่างเนาะจ้ะสองตัวล่างสามแปด
อ่ะ สามแปด
แล้วก็เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้า
แล้วก็ห้าแปดจ้ะ
มีสามหางบ่ครับ
มีสามหางจ้ะกุมารน้อยเพิ่นจะให้ล่างสามหาง
โอ้ เก้าห้าแล้วก็
ห้าแปด
ห้าแปด
กุมารน้อยเพิ่นจะให้สามหางเนาะส่วนที่เพิ่นเน้นๆก็คือล่าง เพราะว่ากุมารจะให้ล่างอย่างเดียว แต่บนเพิ่นให้กันไว้ซื่อๆ
อืม
ที่ว่าสองงวดที่ป้าโยได้ไปตามนี่เพิ่นเพิ่นมีวงให้เน้นๆทั้งสองงวดเลย
มีวงให้ มีวงให้เน้นๆทั้งสองงวด
แล้วก็เข้าตัววงทั้งสองงวด
จ้ะแล้วก็เข้าตัววงทั้งสองงวดเลย
งวดนี้เพิ่นวงวงตัวใดครับ
งวดนี้เพิ่นยังบ่ทันได้วงจ้ะเพิ่นจะวงวันที่สามสิบเอ็ดจ้ะ
โอ้ อืม
แต่เพิ่นให้มาแล้ว อันนี้ละ
แต่แต่แต่ตัวเลขเป็นตัว
ตัวเลขเป็นตัวนี้ละจ้ะชุดนี้ละ
นี่ชุดนี้แต่เพิ่นสิวงตัวใดยัง
จ้ะ
ต้องรอวันที่สามสิบ
ค่ะ
อ๋อครับ
ตัวเลขเป็นตัวเลขชุดนี้ละจ้ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่วง
ที่จริงก็บ่หลายตัวเด้
อืม
เพิ่นจะวงวันที่สามสิบเอ็ด
แม่นบ่เว้นก็วน วงก็ลงทุนได้เบิดอยู่
อืม
จ้ะ
ครับ
อืมแต่แต่อยากได้เน้นๆตัววงนี่ต้องรอวันที่สามสิบ
รอวันที่สามสิบเอ็ดจ้ะเพราะว่าเพิ่นจะวง
อยู่อยู่ในจำนวนนี้แม่นบ่
ค่ะ คืออยู่ในในชุดนี้ละจ้ะชุดที่บอกเป็นนี่ละ
อ๋อครับ อ่ะ
แต่ว่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเพิ่นถึงจะวงเน้นๆตัวเดียวให้
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็คงจะโชว์เลย
โชว์เลยครับ
อ้าว
แต่
อ่า
โชว์หน่อยโชว์
ยังไม่ได้วงนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้วง
หน่อยเลขของ
ยังไม่ได้วงแต่ว่าเพิ่
ค่ะ
วงนี่ต้องรอวันที่สามสิบ
นสิวงในน้ำจำนวนนี่แหละเนาะ
กุมารน้อยกุมาร
ค่ะ
อ่าในในจำนวนตัวเลขมื้อ
น้อย
กุมารน้อยแม่หมอแมว
นี้แหละ
แม่หมอ
ครับ
เพราะว่าก็คือชุดนี้แหละจ้ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่วงเพิ่นจะวงวันที่สามสิบเอ็ดจ้ะสามสิบเอ็ด
แมว
ครับ
อืม
เพิ่นเข้ามาแล้วจักงวดก็
ที่ประโยไปตามมาก็คือสองงวดแล้วก็ค่ะสองงวดติดเลยจ้ะ
สอง สองงวดติดสองงวดซ้อน
แล้วก็เข้าในตัววงเลยจ้ะเข้าตัววงตัวเดียวเลยจ้ะ
ครับ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าอีหยังก่อ
งวดที่แล้วเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ
เจ็ด เจ็ด
แปดเจ็ด
จ้ะ
เอ่อแปดเจ็ดเนาะ
วงแปด
วงแปดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเลย
โอ้เน้นเลยตัวนี้
แปด จ้ะเน้นเลย
แต่ก่อนหน้าที่ประโยจะไปไทยนี่เพิ่งกับตัวเลขเพิ่งกับเขาตลอด
เพิ่นตัวเลขเพิ่นก็เข้าแต่ว่าประโยบ่ได้ไปทาย
โอ้เพิ่งจะไปไทย
จ้ะ
ครับ
มาสองงวดกับเขาทั้งสองงวดเลย
จ้ะ วันนี้ประโยก็เลยไปทายกะสองงวดก็เข้าทั้งสองงวดจ้ะ
อันนี้เป็นงวดที่สามที่
ครับ
อันนี้จ้ะ
ประโยไปไทยมาเนาะ
จ้ะ
อ่ะ
คือเพิ่นเพิ่นจะเน้นล่างได้จ้ะเพิ่นเน้นล่างข้างบนนี่
ส่วนมาก
บ่เอาก็ได้
อืม
กุมารน้อยบอกว่าบ่เอาก็ได้ข้างบนแต่ว่าเพิ่นจะเน้น
ส่วนมากจะได้
แล้วเวลาเพิ่นลง
เน้นสองโต้เพิ่นสิเน้นสองโต้
ได้เป็นราง
เพิ่นจะเน้นสองตัวเวลาเพิ่นวง
คือเพิ่นสิเน้นนี่เพิ่นสิเน้นอยู่สามแปดหรือว่าเก้าห้าหรือว่า
เพิ่นจะวงเออเพิ่นจะวงภายในชุด
ห้า
ห้าแปด
นี้ละจ้ะ
แปดอ่
เออ
เนี่ยเพิ่นจะวงแค่สามสามตัวนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นจะวงตัวใด
า สามแปด สามแปดเก้าห้าห้าแปดนี่
จ้ะ
อืม
จักเพิ่นสิวงตัวใดแ
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นจะ
ครับ
ต่จะวงหนึ่งตัวแน่นอน
วงตัวใด จ้ะจ้ะแน่นอนคือเพิ่น
อืม
อ่า
จะวงแค่แค่ตัวนี้
โอ้ครับ อ่ะพิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากเอาลงทุนเบิดเลยนี่ก็ได้ก็ถ้าวันที่สามสิบจังใดก็จะ
ค่ะ สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดโอ้เดี๋ยวจังใดก็ถ้าบ่ได้พ่อประโยก็จะ
สามสิบเอ็ดจ้ะสามสิบเอ็ด ค่ะ
โทรติดตามหา
โทรเอาเนาะ
ครับ
ประโยเอาเนาะ
โทรเอาก็ได้จ้ะ
ครับ
อืม
ถ้าบ่ได้พ่อประโย
จะ อ่ะขอบคุณป้าโยมากเลยคร
อ่า อ่าขอบคุณป้าโย
ขอบคุณคัร
บขอบคุณ
ครับ
ับขอบคุณ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ในการที่
ป้าโยครับ
ค่ะขอบคุณ
ได้นำ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
อ่าแนวทางัจากแม่
สวัสดีคร บ
ค่ะ
แมวนะครับแม่แมวโคราชนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
มานะครับ เป็นเลขกุมารน้อยนะครับ ก็
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณแม่
หลาย ๆ
โยป้าโยมากนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ